ละครสั้นเรื่อง นาเดียไม่อยากกินข้าวจะเป็นยังไงตามไปดูกันเลยค่ะ ทำไมนาเดียไม่ยอมออกมากินข้าวนะ ต้องไปตามและ ลูกคนนี้ตลอดเลย ต้องให้ไปตามตลอดไม่ไหวไม่ไหว นาเดีย นาเดียลูกออกมากินข้าวเร็ว นาเดียออกมากินข้าว ไม่เอาหนูไม่อยากกิน หนูอยากดูการ์ตูนหนูยังไม่หิว ออกมากินข้าวเร็วออกมา กินสักคำหนึ่งก็ได้ลูก ไม่เอา นานะ ไม่งั้นเดี๋ยวแม่ไม่ซื้อของเล่นให้นะ ก็ได้ค่ะ โอเคดีมากจ้า ปะปะปะ ไปกัน ลุกสิลูก ลุกเลย เร็ว ไหนบอกจะกิน ปะปะปะโอเคค่ะ ถ้าเป็นอย่างนี้แม่จะซื้อขนมให้ทุกวันเลย ข้าวแม่อร่อยจะตาย กินเข้าไปจะได้สูงสูงเหมือนพี่เขา ค่ะ อร่อยมากเลยค่ะแม่ อร่อยมาก อร่อยเหมือนกันค่ะแม่ แม่บอกแล้วอร่อย ถ้ามันไม่เย็นจะอร่อยกว่านี้นะจ๊ะ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ถ้าดังเกินไปก็ต้องขอโทษด้วยค่ะ อร่อยมากค่ะแม่จ้า2 ชั่วโมงผ่านไป อิ่มแล้วค่ะแม่ หนูขอไปเล่นกับพี่แม็กเกอร์ได้ไหมคะ ได้จ้า เล่นกันดีๆนะลูก ห้ามทะเลาะกันนะค่ะ พี่แม็กเกอร์เราจะไปเล่นที่ไหนกันดีอะ ไม่รู้สิ เล่นสนามเด็กเล่นไหม เบื่อแล้วว่าเล่นอะไรกันดีล่ะ ขี่รถไหมล่ะ รถคิตตี้ของปู่อะ ได้สิ ปู่จะไม่ว่าเหรอพี่ ไม่ว่าหรอกนะ โอเคโอเค ถ้าว่าขึ้นมานะ หนูจะบอกว่าพี่อ่ะเป็นคนชวนเล่นเลย ปู่จะไม่ว่าแน่นะพี่ แน่ ถ้าปู่ว่านะ จะบอกว่าพี่ชวนเลย ปู่ไม่ว่าหรอก ปู่ขายของ จะเล่นจริงๆนะพี่ จริง โอเคใช่ไหม โอเค ถึงแล้ว ยังไม่เปลี่ยนสียังไม่เป็นรถคิตตี้หรอก ไปเปลี่ยนสีกันพี่ แต่หนูไม่มีเงินอ่ะ หนูมีแค่30 บาทเองเอาไงเดี๋ยวไปขโมยแม่ไหม อุ้ย เอาดิ แม่จะว่าไหม ไม่ว่าหรอก โอเค แม่มีตั้ง10,000 บาทเลยนะ ขโมยมาให้หมดเลย แล้วแม่จะมีเงินซื้ออะไรให้เรากินไหมล่ะ งั้นเอาแค่3,000ก็ได้ โอเค เบาๆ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 ได้แล้วได้แล้วป้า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  ปูนปูนป้าพี่เราไปกันเถอะ ไปไปไป ตอนนี้เราออกมาอยู่ที่ข้างนอกแล้วนะคะ ระวังด้วยนะน้องอีเอ้ยอุ้ยเกือบไปแล้ว สีอะไรอ่ะสีชมพูไงพี่คิตตี้ก็ตั้งสีชมพู นี่ไงได้แล้วสวยเวอร์ ไปเราไปขับเล่นที่ไหนกันดีอ่ะ ไม่รู้ดิขับไปตามทางนั่นแหละ โอเคบึ้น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  สนุกจังเลยสนุกจังเลย <laughs> ฮ่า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 แม่ไม่รู้หรอกนะว่าเราขโมยเงินแม่ไป เฮ้ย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  เฮ้ยน้องเป็นไรหรือเปล่าพี่บอกแล้วไงว่าไม่ให้เล่นเป็นยังไง เจ็บ เจ็บอ่ะ ไม่เป็นไรลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา โอ้ยเจ็บ เอารถไปคืนปู่ดีกว่า ไม่ได้หรอก เอาไปไว้บ้านเราก่อนไหมล่ะ โอเคได้เลย ออกรถก่อนนะ รถเป็นไรเนี่ย ขี่รถขี่รถขี่รถ โอ้เจ็บอ่ะพี่เจ็บหัวเข่ามาก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เจ็บไม่เจ็บ ขี่รถเข้าบ้านสิโอเค อืดอ้อยโดนรถแม่ไปแล้ว อุ้ยแม่จะด่าไหมเนี่ยไม่เป็นไรหรอกเราแค่ไม่บอกแม่แม่ก็ไม่รู้เดี๋ยวแม่ก็สงสัยหรอกว่ารอยอะไรมาชน นะป้าพี่ เข้าบ้านไปดูการ์ตูนต่อ ไม่เล่นอะไรเลยเหรอ ไม่เล่น จะดูตูน แม่คะกลับมาแล้วค่ะ โอเคจ้า เราทำอะไรดี เล่นไงจะดูการ์ตูนช่องนี้ต่อ ช่องที่หนูชอบเลยวาวาอะไรนะวาวาซากุระ ใช่หนูชอบดูเหรอใช่หนูชอบดู เด็กๆทำอะไรกันนะไปกินชวนมากินข้าวดีกว่า ไปเด็กๆไปกินข้าวกันลูกเย็นแล้ว แม่หนูเพิ่งกินไปเมื่อตอนเที่ยงเองนะหนูยังไม่หิวเลยหนูอิ่ม เดี๋ยวมันก็หิวอีกนะลูกดึกๆตื่นมาแม่ไม่ยอมทำให้นะเดี๋ยวแม่ไม่ทำให้เลย หนูยังไม่หิวอ่ะ กินไม่กินไม่กินไปแม่ไปเชิญแม็กเกอร์ก็ได้แม็กเกอร์ไปกินข้าวกันลูกโอเคครับไป
ไปแล้ว
อืม ไปไหนลูก เปล่าค่ะ ปาไปกินข้าว
ว่าถ้าฝาดกินไม่เป็นไร
นี่กินได้เลยลูกครับ
ไม่ฝาดก็กิน เอางี้ดีกว่าฉีดน้ำเลย
อร่อยมากๆ อร่อยที่สุดเลยครับ
เออ
ฝีมือใครเนี่ยไม่สู้ฝีมือแม่หรอก แม่อร่อยมาก จ้าลูก <laughs> ไปเล่นกันลูก โอเคครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ทำให้กินอีกนะครับ เราไปเล่นกันลูก เรานั่งเล่นข้างนอกกันเนาะ โอเคครับ โอเคมานั่งมานั่งใกล้ๆแม่มา แล้วเราจะเล่นอะไรกันดีล่ะลูก นั่งดูชมวิวอะไรก็ว่าไปครับ โอเคจ้า นั่งลงสิลูก นั่งลงเลย3 ชั่วโมงผ่านมา เริ่มหิวข้าวแล้ว ข้าวยังเหลืออยู่ไหมเนี่ย โอ้ยหิวมาก ออกไปดูหน่อยดีกว่า
พี่ก็เดินปาดไม่ได้อยู่ดีบุ๋มมันเดินมากลางไม่ได้มันก็ได้แค่ปาดแค่ริมๆจริง
โอ้ยังเหลืออยู่เลยลองกินดูดีกว่า
โดนบ้านมันอ่ะ
บูดแหละ อุ้ยปวดท้อง ปวดท้องไม่ไหวแล้ว ปวดท้องมากมันไปเข้าห้องน้ำดีกว่า โอ้ยปวดท้อง ปวดท้อง
เห็นไหม
โอ้ยโอ้ย
ขึ้นไปป่าตามทางที่
อึบ โอ้ยไม่ไหวแล้ว
เล่าตามอย่างเงี้ย
โอ้ยโอ้ย โอ้ยเสร็จแล้ว อุ้ย <laughs> ไปบอกแม่ดีกว่า บอกให้แม่ทำให้กินใหม่ โอ้ยแม่ค่ะแม่ แม่ แม่คะ อะไรจ๊ะนาเดีย หนูหิวข้าวค่ะ
มันหล่นก็แค่
แม่ไม่ทำให้หรอกนะ แม่ชวนหนูมากินข้าวแล้วหนูก็ไม่ยอมมากินเองนี่ แต่หนูหิวนี่คะแม่ ไม่จ้าแม่ไม่ทำให้นะ หนูหิว ไม่จ้ะแม่บอกว่าไม่ก็คือไม่นะ หิวข้าวหิว ทำไมแม่ไม่ทำให้หนู ไม่จ้าแม่บอกแล้วว่าแม่ไม่ทำให้หิวก็พาไปข้าว หิวก็ไปยูมาดไป ไม่ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย